สวัสดีครับวันนี้ครูนุกมากับ Aksorn on learn สำหรับวิชาคณิตศาสตร์คาบนี้นะครับเราต่อกันที่เรื่องของการแก้โจทย์ปัญหา แบบการหารนะครับหลังจากที่เราได้ฝึกมา2คาบแล้วนะครับคาบนี้ครูอยากให้นักเรียนเตรียมหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ป .3 เล่ม 1 ของอักษรด้วยนะครับ เราจะได้ฝึกเพิ่มกับหนังสือแบบฝึกหัดกันนะครับ เรามาทบทวนสั้นๆนะครับการแก้โจทย์ปัญหาแล้วก็ เราจะต้องมีวิธีการยังไงนะครับขั้นตอนแรกครับนักเรียนอ่านโจทย์ให้เรียบร้อยนะครับแล้ววิเคราะห์ว่าโจทย์ให้อะไรมาโจทย์ถามหาอะไรเรียกว่าขั้นตอนการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาแล้วก็วางแผนแก้โจทย์ปัญหาว่าเราจะเอาตัวไหนตั้งตัวไหนหารหรือหารกี่ครั้งกี่ขั้นยังไงนะครับแล้วก็แสดงวิธีการแก้โจทย์ปัญหาออกมาจนได้คำตอบนะครับเรียกว่าขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหานะครับสุดท้ายได้คำตอบแล้วเอาคำตอบไปตรวจสอบความสมเหตุสมผลในขั้นตอนสุดท้ายเหมือนกันกับการแก้โจทย์ปัญหาในเรื่องอื่นๆเลยนะครับ คราวนี้นะครับนักเรียนเปิดไปหนังสือแบบฝึกหัดป .3 เล่ม 1 หน้า 101 นะครับ เปิดไปเลยนะครับ แบบฝึกหัดนี้นะครับดีตรงที่มีพื้นที่ให้นักเรียนแสดงขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหาทั้ง 4 ขั้นตอนมาเรียบร้อยนะครับนักเรียนก็สามารถทำได้เลยเริ่มที่ข้อ 1 ครับ ข้อ 1 โจทย์บอกว่า ดาว มีกลีบดอกไม้สำเร็จรูปอยู่649 กลีบ ถ้าดาวประดิษฐ์ดอกไม้นะครับ1ดอกใช้5กลีบ ดาวจะประดิษฐ์ดอกไม้ได้ทั้งหมดกี่ดอกและเหลือกลีบดอกไม้สำเร็จรูปกี่กลีบ นะครับขั้นตอนแรกนะครับพอนักเรียนอ่านโจทย์เสร็จปุ๊บนะครับ แบบฝึกหัดนี้ง่ายตรงที่นักเรียนจะรู้ทันทีว่านักเรียนต้องทำอะไรก่อนเพราะว่าแบบฝึกหัดเนี่ยมีพื้นที่ให้ชัดเจนเลยนะครับขั้นตอนแรกก็ให้วิเคราะห์โจทย์ปัญหานั่นเองนะครับ โจทย์กำหนดอะไรให้มาบ้างครับ ดาวมีกลีบดอกไม้สำเร็จรูป649กลีบใช่ไหมนะครับทำดอกไม้1ดอกใช้5กลีบ นี่คือข้อมูลที่โจทย์ให้มานะครับก็เขียนไว้นะครับดาวมีดอกไม้ครับ สำเร็จรูป มีกลีบดอกไม้ไม่ใช่ดอกไม้นะมีกลีบดอกไม้ นะครับยังไม่ได้ทำเป็นดอกไม้เลยเนาะนะครับมีกลีบดอกไม้ นะครับ มีกลีบดอกไม้ สำเร็จรูป นะครับ649กลีบ นะครับ ถ้าดาวประดิษฐ์ดอกไม้1ดอกใช้5กลีบ ถ้าดาวประดิษฐ์ดอกไม้ 1 ดอกครับใช้5กลีบ โจทย์ถามว่า ดาวจะประดิษฐ์ดอกไม้ได้ทั้งหมดกี่ดอกเหลือกลีบดอกไม้สำเร็จรูปกี่กลีบนักเรียนก็เขียนเลยนะครับ ดาวจะ ประดิษฐ์ ดอกไม้ ได้ทั้งหมด กี่ดอก นะครับเหลือกลีบดอกไม้กี่กลีบ เราก็เขียนย่อลงหน่อยก็ได้นะครับให้ได้ใจความคำถามครบถ้วนเป็นอันใช้ได้นะครับเสร็จแล้วเห็นไหมครับพื้นที่ด้านล่างที่อยู่ติดกันตรงต่อไปก็จะให้นักเรียนวางแผนแก้โจทย์ปัญหาเห็นไหมครับนักเรียนก็วางแผนลงไปตรงนี้เลยนะครับว่าจำนวนที่มีคือ649นี่คือจำนวนดอกไม้ใช่ไหมครับจำนวนกลีบดอกไม้ไม่ใช่จำนวนดอกไม้เนาะจำนวนกลีบดอกไม้ที่มีนะครับนักเรียนก็ วาดเป็นบาร์ชาร์ตเป็นตัวแทนของจำนวน649ครับ จากนั้นครับแบ่งออกเป็นส่วนๆคือดอกไม้ดอกหนึ่งเนี่ยใช้5กลีบใช่ไหมครับดอกไม้ดอกหนึ่งใช้5กลีบอย่างเงี้ยแบ่งไปเรื่อยๆ นะครับคำถามคือจะได้ดอกไม้กี่ดอก นะครับแต่ละส่วนนี้5กลีบ นะครับแล้วมีส่วนที่เหลืออีกไหมไอ้ส่วนที่เหลือนี้ก็เท่าไหร่ด้วยนะครับนี่คือเราก็ต้องหารด้วย5นะครับส่วนที่เหลือก็คือเศษที่หารไม่ได้นั่นเอง นะครับเรามีแผนแล้วนะครับเราก็ไป แก้โจทย์ปัญหากันนะครับประโยคสัญลักษณ์ครับ ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ649เป็นตัวตั้ง หารด้วย5นะครับเท่ากับสี่เหลี่ยมอย่างนี้ นะครับนักเรียนก็เขียนอธิบายออกมาครับว่า649คืออะไรนะครับ649ก็คือ กลีบดอกไม้ที่ดาวมีใช่ไหมครับก็เขียนอธิบายหรือเขียนเหมือนโจทย์เลยก็ได้นะครับว่าดาวมีกลีบดอกไม้ สำเร็จรูป อยู่649กลีบ นะครับ649กลีบแบบนี้นะครับ ประดิษฐ์ดอกไม้ ประดิษฐ์ดอกไม้1ดอก ใช้5กลีบ นะครับคำถามคือดาวจะประดิษฐ์ดอกไม้ได้ทั้งหมดกี่ดอก ดาวจะ ประดิษฐ์ ดอกไม้ ได้ นะครับตัวส่วนที่เป็นคำถามว่าทั้งหมดกี่ดอกนักเรียนก็ไม่ต้องเขียนนะครับนักเรียนก็เขียนเป็น649หารด้วย5เขียนเป็นกระบวนการที่เราวางแผนมาแล้วลงไปนะครับนักเรียนก็ไปทดข้างนอกนะครับว่า649เนี่ย หารด้วย 5 ได้คำตอบเป็นเท่าไหร่ เศษอะไรนะครับ5 1เป็น 5 6ลบ5เหลือ1ครับดึง4ลงมาครับ5 2เป็น10 14ลบ10ได้4ดึง9ลงมา5 9 45เศษ4เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้นักเรียนก็มาเขียนก็คือจำนวนดอกไม้ที่ดาวประดิษฐ์ได้นะครับคำตอบที่ได้ก็คือ129ดอก นะครับเหลือ นะครับ4กลีบ แบบนี้นะครับนักเรียนก็มาสรุปครับว่าดังนั้น ดาวประดิษฐ์ดอกไม้ได้129ดอก เหลือ กลีบดอกไม้4กลีบ นะครับก็มาเขียนตอบเช่นกันครับว่าตอบดาวประดิษฐ์ดอกไม้ ที่ต้องเขียนด้วยนะครับเพราะว่านี่มี2คำตอบในคำตอบนะครับในตรงคำตอบเนี่ยต้องตอบจำนวน2จำนวนต้องเขียนบอกด้วยว่าจำนวนนั้นแต่ละจำนวนคืออะไรนะครับดาวประดิษฐ์ดอกไม้ ได้129ดอก เหลือกลีบดอกไม้4กลีบแบบนี้ นะครับในส่วนที่ทดนะครับถ้านักเรียนทดด้านข้างเหมือนครูนักเรียนลบออกไปด้วยนะครับจะได้สวยงามนะครับถ้านักเรียนทดในกระดาษทดก็ไม่เป็นไรนะครับก็ดีเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับขั้นตอนที่3ขั้นตอนต่อไปครับตรวจสอบความสมเหตุสมผล นะครับนักเรียนก็ไปตรวจสอบความสมเหตุสมผลกันคำตอบที่ได้เมื่อกี้นะครับ129ดอกเป็นคำตอบที่เกิดจากการหาร649ด้วย5ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะตรวจคำตอบก็เอาคำตอบเอาผลลัพธ์ของการหารคูณกับตัวหารนะครับนักเรียนก็พิจารณา นะครับ129เมื่อกี้ใช่ไหมครับ คูณด้วย5ถ้าไม่แน่ใจนะครับนักเรียนก็มองย้อนกลับไปดูว่าคำตอบเมื่อกี้คืออะไร129จริงๆด้วยนะครับนักเรียนก็มั่นใจถ้าไม่มั่นใจย้อนกลับไปดูนะครับคูณด้วยตัวหารคือ5นักเรียนก็ตั้งคูณนะครับ129คูณ5 5 9 45ใส่5ทด4 5 2เป็น10บวกตัวทดอีก4เป็น14ใส่4ทด1 5 1เป็น5ตัวทดอีก1ได้645นะครับได้645ซึ่งการหารเมื่อกี้มีเศษต้องเอาผลคูณระหว่างตัวหารกับคำตอบนะครับไปรวมกับเศษด้วย และครับเชื่อมด้วยคำว่าและ645บวกเศษเมื่อกี้คือเศษ4ได้เป็น649นะครับตรงกับโจทย์ถูกไหมครับตรงกับโจทย์ ดังนั้นจึงสมเหตุสมผลนะครับ แบบนี้นะครับนักเรียนก็จะได้คำตอบที่สมบูรณ์กับแบบฝึกหัดนี้นะครับนักเรียนก็ฝึกกับข้อที่เหลือของแบบฝึกหัดนี้นะครับฝึกทำทั้ง4ขั้นตอนนะครับช่วงแรกๆเราก็ฝึกทำละเอียดหน่อยจนเราเข้าใจแล้วเราก็ชำนาญพอเราทำจนชำนาญแล้วนะครับเราไปฝึกกับแบบฝึกหัดถัดไปครับหน้า104แบบฝึกหัดนี้นะครับให้นักเรียนทำยังไงครับให้นักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบนะครับเพราะว่าจะสังเกตว่านักเรียนหลายๆคนพออ่านโจทย์แล้วเอ๊ะมันแก้ปัญหายังไงนะครับก็เลยเน้นให้นักเรียนฝึกนะครับเขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วก็หาคำตอบมาตอบดูว่านักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ก็แปลว่าวิเคราะห์วางแผนได้หาคำตอบได้ก็แสดงว่าแก้ปัญหาได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแบบฝึกหัดนี้เราก็จริงๆเราก็ต้องคิด4ขั้นตอนเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเราตอบลงมาแค่2ส่วนเท่านั้นนะครับเริ่มที่ข้อแรกกันเลยนะครับข้อ1ลาเต้ขายสมุดภาพระบายสีในงานสัปดาห์หนังสือของโรงเรียน ได้เงินมาทั้งหมด690 บาท ถ้าลาเต้ขายสมุดภาพระบายสีเล่มละ6 บาทลาเต้ขายสมุดภาพระบายสีได้กี่เล่ม นะครับนักเรียนลองคิดดูนะครับได้เงินมาทั้งหมด690 บาทเนี่ยเกิดจากอะไรครับเราต้องมาทดข้างนอกก่อนนะครับ690เนี่ยนะครับเกิดจากการที่ขายสมุด ระบายสีนะครับสมุดภาพระบายสีเล่มละ6 บาท1เล่มอย่างนี้ใช่ไหมครับ ขาย2เล่มก็ได้มาอีก6 บาทเป็นจำนวน6นี้นะครับไปเรื่อยๆเลยนะครับบวกกันบวกกันไปเรื่อยๆนะครับมีไม่รู้กี่จำนวนเหมือนกันนะครับไปเรื่อยๆเลยนะฮะ พอบวกกันจนถึงจำนวนสุดท้ายขายจนหมดแล้วเนี่ยทั้งหมดนี้เนี่ย690 บาท คำถามคือมีทั้งหมดกี่จำนวน จำนวนกี่เล่ม ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย690ถูกแบ่งออกเป็น6ส่วน ถูกแบ่งออกเป็นส่วนละ6นะครับได้ทั้งหมดกี่ส่วนแบ่งเป็นส่วนละเท่าๆกันนะครับคือการหารใช่ไหมประโยคสัญลักษณ์ของเราก็ต้องเป็นการหารที่มีตัวตั้งเป็น690นะครับหารด้วย6เท่ากับสี่เหลี่ยม เห็นไหมครับครูก็ยังต้องคิดเหมือนเดิมคือโจทย์ให้อะไรมาบ้างโจทย์ถามอะไรวางแผนยังไงถึงจะได้มาซึ่งประโยคสัญลักษณ์ซึ่ง ขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่2เหล่านั้นนะครับไม่ได้เขียนออกมาไม่ได้แสดงออกมาในโจทย์ข้อนี้เราก็จะเขียนแค่ประโยคสัญลักษณ์ออกมาแบบนี้ เห็นไหมนะครับเพราะฉะนั้นต้องฝึกขั้นตอนก่อนหน้านี้จนชำนาญนะครับแล้วเราจะทำได้เร็วมาก พอได้ประโยคสัญลักษณ์นะครับเราหารเราก็จะได้คำตอบเลยเราก็ตั้งหารเลยครับตัวตั้งคือ690หารด้วย6 6 1เป็น6เห็นไหมครับลบกันได้0ก็ดึงตัวต่อไปลงมา6 1เป็น6ใกล้เคียงสุดแล้วลบกันได้3ดึงตัวถัดไปลงมา6 5 30หารลงตัวพอดีเห็นไหมครับตอบ115ซึ่งต้องตอบแบบมีหน่วยด้วยนะครับเหมือนกับเราแก้โจทย์ปัญหาเลยถามหาจำนวนสมุดระบายสีว่าได้กี่เล่มต้องตอบเป็นเล่มใช่ไหมครับเขียนคำว่าเล่มต่อท้ายจำนวนด้วย แบบนี้เสมอนะครับเพราะว่าเป็นโจทย์ปัญหานะครับนักเรียนต้องเขียน หน่วยนะครับเขียนจำนวนแล้วก็เขียนหน่วยของเขาด้วยดูข้อ2เลยครับ กวินทำขนมปังทั้งหมด984ชิ้น แบ่งเป็นไส้สังขยาไส้ฟักทองไส้ถั่วแดงและไส้เผือกไส้ละเท่าๆกัน ถ้าส่งให้ร้านค้าแต่ละร้านครบทุกไส้จำนวน6ร้าน ร้านค้าแต่ละร้านจะได้ขนมปังไส้ละกี่ชิ้น นะครับนั่นแปลว่าครับ948ชิ้นเนี่ยคือจำนวนขนมปังทั้งหมดเนี่ยต้องแบ่งเป็นกี่ส่วนครับไส้สังขยา1ฟักทอง2ถั่วแดง3เผือก4แบ่งเป็น4ไส้ไส้ละเท่าๆกันนั่นแปลว่าต้องเอา984หารด้วย4ก่อน ถูกไหมครับก็จะรู้ว่า1ไส้ทำมาทั้งหมดกี่ชิ้นนะครับแล้วทุกไส้ก็แบ่งให้6ร้านก็แบ่งอีก6ส่วนเท่าๆกันก็หารด้วย6ต่อไปอีก เพราะฉะนั้นนะครับเราก็ต้องหาร2รอบโดยการกระทำที่ทำก่อนเราก็ใส่วงเล็บไว้นะครับ984หารด้วย4ก่อน ได้เป็นจำนวนขนมปังในแต่ละไส้แล้วหารด้วย6คือจำนวนร้านค้านะครับ หารได้เท่าไหร่ก็จะเป็นคำตอบของเราเราก็ไปทดหารมาครับเห็นไหมขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่2ครูทำในใจเรียบร้อยเลยนะครับนักเรียนสามารถฝึกจนเชี่ยวชาญแบบนี้ได้เลยนะครับ984หารด้วย4ก่อนครับ4 2เป็น8 9ลบ8ได้1ดึง8ลงมา4 4 16ลบกันได้2ดึง4ลงมา4 6 24แสดงว่าไส้หนึ่งทำขนมปัง246ชิ้น246ชิ้นนะครับแบ่งให้6ร้านก็หารด้วย6นะครับ6 4 24นะครับลบกันได้0ดึง6ลงมา4 1เป็น6 1เป็น6หารลงตัวพอดีนะครับเพราะฉะนั้นคำถามมี2คำถาม นักเรียนก็ต้องตอบให้ครบทั้ง2คำตอบนะครับ ร้านค้าแต่ละร้านได้ขนมปังไส้ละมีคำถามเดียวนะครับถามว่าได้ขนมปังไส้ละกี่ชิ้นนะครับตอบครับ แต่ละร้าน ได้ขนมปัง นะครับไส้ละ41ชิ้น การตอบคำถามของโจทย์ปัญหาถ้านักเรียนทวนคำถามด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับจะช่วยให้คนดูเข้าใจชัดเจนว่าสิ่งที่นักเรียนตอบคือจำนวนของอะไรและมีจำนวนเป็นเท่าไหร่ นะครับข้อถัดไปครับข้อ3สกายมีลูกแก้วทั้งหมด 1,395 ลูก แบ่งใส่โหลโหลละเท่าๆกัน3โหล แล้วนำลูกแก้วในโหลใบแรกไปแบ่งให้ต้นกล้าตะวันนาวาสแตมและชูก้า คนละเท่าๆกัน แต่ละคนจะได้ลูกแก้วคนละกี่ลูก นั่นแปลว่านะครับ 1,395 โจทย์ให้มาแบ่งใส่โหล3โหล แล้วแบ่งให้คนอีกกี่คนครับ1 2 3 4 5 ต้นกล้าตะวันนาวาสแตมชูก้า5คนคนละเท่าๆกันนะครับแปลว่าก็ไปหารด้วย5ต่อนะครับจะได้รู้ว่าแต่ละคนได้ลูกแก้วกี่ลูก ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ 1,395 หารด้วย3ก่อนครับแบ่งใส่โหลก่อน แล้วหารด้วย5แบ่งให้คน5คนเท่ากับสี่เหลี่ยม นะครับแบบนี้นะครับนักเรียนก็เขียนตัวตั้ง นะครับ 1,395 นักเรียนหารด้วย3ก่อนเลยครับ3หาร1ไม่ได้นะครับเลื่อนเป็น13นะครับ3 4ได้12นะครับลบกันได้1ดึง9ลงมา3 6ได้18ลบกันได้1ดึง5ลงมาครับ3 5 15ลบกันได้0หารลงตัวหารเสร็จแล้วในวงเล็บเสร็จแล้วก็มาทำข้างนอกต่อนะครับคล้ายๆการลบนะครับการหารเนี่ยตัวด้านซ้ายเป็นตัวตั้งเสมอสลับที่กันไม่ได้นะครับ465ตั้งหารด้วย5 4หาร5ไม่ได้เลื่อนเป็น46 5 9 45ลบกันได้1ดึง5ลงมา5 3 15ลงตัวพอดี นะครับ ลบกันได้0นะครับลงตัวพอดี เพราะฉะนั้น หารเสร็จแล้วได้คำตอบก็คือเด็กแต่ละคน นะครับจะได้ลูกแก้ว คนละ นะครับ93ลูก เยอะเหมือนกันเนาะนะครับ ข้อสุดท้ายครับของคาบนี้คำนี้นักเรียนน่าจะดีใจที่สุดเลยข้อสุดท้ายของคาบนี้แล้วครับเนี่ยดีใจที่สุดเลยใช่ไหมครับนะข้อสุดท้ายครับฮึบไว้นะครับแดนชั่งข้าวสมุนไพร8ถุง ที่มีน้ำหนักถุงละเท่าๆกัน ได้น้ำหนักรวม 1,680 กรัม ถ้าแดนตักข้าวสมุนไพรในถุงแรกแบ่งใส่หม้อ2ใบเท่าๆกันแต่ละหม้อจะมีข้าวสมุนไพรกี่กรัม แสดงว่า ข้อมูลที่โจทย์ให้มาคือมีข้าวสมุนไพร8ถุง น้ำหนักรวมทั้งหมด 1,680 กรัมนั่นแปลว่าเอา 1,680 กรัมแบ่งเป็น8ถุงเท่าๆกันก็จะได้แต่ละถุงถูกไหมครับ แล้วนำถุงแรกถุงเดียวเอามาถุงเดียวใส่หม้อ2ใบเท่าๆกันก็คือหารด้วย2แสดงว่าต้องเอา 1,680 หาร8ก่อนได้ถุงหนึ่ง นะครับแล้วก็หารด้วย2อีกทีนะครับก็จะรู้ว่าแต่ละหม้อเนี่ย มีข้าวสมุนไพรกี่กรัมนะครับประโยคสัญลักษณ์นะครับ 1,680 นักเรียนก็เขียน 1,680 เลยนะครับ หารด้วย8ก่อนใช่ไหมครับ สิ่งที่เราต้องทำก่อนใส่วงเล็บให้เขาด้วยจะได้เป็นการบังคับว่าต้องทำก่อนใช่ไหมครับแล้วค่อยหารด้วย2นะครับเท่ากับสี่เหลี่ยม นักเรียนก็ไปทดข้างนอกนะครับ 1,680 หารด้วย 8 ก่อนเนาะนะครับ1หาร 8 ไม่ได้เลื่อนเป็น 2 ตำแหน่งก็คือ 16 8 2 16นะครับลบกันได้ 0 พอดีก็ดึงหลักถัดไปมานะครับ8 1 เป็น 8 ดึง 0 ลบกันได้ 0 พอดีนะครับดึง 0 ลงมานะครับ8 0 ได้ 0 นะครับลบกันได้ 0 ก็แปลว่าลงตัวเวลาหารหารให้ครบทุกหลักนะครับถึงแม้หลักสุดท้ายจะเป็นเลข 0 ก็ต้องหารให้ครบนะครับ พอหารเสร็จแล้วนะครับได้คำตอบในวงเล็บเขาให้เอาวงเล็บในวงเล็บเนี่ยนะครับไปหารด้วย 2 ต่อนักเรียนก็หารด้วย 2 ต่อเลยนะครับ210 หารด้วย 2 2 1 เป็น 2 นะครับลบกันได้ 0 พอดีดึง 1 ลงมา 2 หาร 1 ไม่ได้นักเรียนต้องเป็น 2 0 ได้ 0 อย่างนี้นะครับ1ลบ 0 ได้ 1 แล้วค่อยดึง 0 ลงมา 2 5 เป็น 10 นะครับ ลบกันได้ 0 พอดีการดึงหลักถัดไปลงมาเลยเนี่ยนะครับจะทำได้เฉพาะตอนเริ่มต้นทำหลักแรก 2 หลักแรก 3 หลักแรกอะไรอย่างนี้เท่านั้นนะครับแต่พอได้เริ่มหารได้คำตอบแล้วนะครับหลักต่อๆมาถ้าหารไม่ได้นักเรียนต้องหารด้วยต้องคูณด้วย 0 ใส่ 0 ทั้งข้างบนข้างล่างก่อนแล้วค่อยดึงหลักถัดไปนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบสุดท้ายได้คำตอบแล้ว105นะครับนักเรียนก็ตอบนะครับสรุปคำตอบด้วยว่า ในแต่ละหม้อ จะมีข้าวสมุนไพร นะครับจะมีข้าวสมุนไพร จะมี ข้าวสมุนไพรครับ105 กรัม เสร็จเรียบร้อย นะครับเป็นอันจบแบบฝึกหัดนี้ครับนักเรียน เป็นไงบ้างครับการแก้โจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์เรื่องของการหารไม่ได้ต่างกับการบวกลบหรือคูณเลยนะครับครูเชื่อว่านักเรียนฝึกจนชำนาญได้ไม่ยากเลยนะครับเพราะฉะนั้นคาบนี้ครูฝากไว้เท่านี้ครับเจอกันใหม่คาบหน้ากับวิชาคณิตศาสตร์ครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education